เจนนี่เตรียมตัวสอบใบประกาศเตรียมวางแผน ปั้นลิลลี่บริหารค่ายเพลงค่ะ เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาไม่น้อยละค่ะสำหรับบทบาทใหม่นักร้องสาว กับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ล่าสุดโผล่รับบทผู้ประกาศข่าวคนใหม่นะคะในรายการทุบโต๊ะข่าวทางอมรินทร์ทีวี HD 34 ค่ะ ล่าสุดนี้เองนะคะก็เปิดใจที่ฟังว่าเจ้าตัวดีใจแล้วก็กำลังจะเตรียมตัวไปสอบใบประกาศค่ะ หลังจากนี้ก็วางแผนว่าค่ายเพลงได้หมดสดชื่นนั้นจะส่งต่อให้น้องลิลลี่ดูแล พร้อมกับเผยว่ามีโอกาสได้ทำต่อก็ยินดีที่จะทำแต่ถ้าสอบแล้วไม่ได้ทำต่อก็ไม่ได้ทำต่อก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นใบปริญญาหรือเกียรติบัตรที่ติดไว้ที่บ้านเราก็รู้สึกภูมิใจที่เรามีมัน ก็รู้สึกว่าเราชอบ เราจากคนที่ไม่ค่อยได้รับคำชม แต่พอมีคนชมมากๆก็ภูมิใจดีใจกับเรื่องราวที่ผ่านมา และมีแรงอยากจะทำสิ่งอื่นๆ อยากทำให้ถึงวันนั้นเร็วๆ คนจะได้อยากดูเราอีกบทบาทหนึ่งก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผู้ใหญ่ก็มีการคุยกันค่ะว่าเดี๋ยวจะมีการทำเพิ่มวันกัน ก็รู้สึกฮึดมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เจ้าตัวเปิดเผยแล้วค่ะ